สวัสดีครับผมพบกับผมนะครับ ควานแจ็คนะครับ ผมในช่องพ่อใหญ่นะครับทองคำ channel นะครับ ผม วันนี้นะครับ ผมจะพา นะครับแม่ๆนะครับ ไป แอบดูพ่อใหญ่นะครับเด็กๆส่งเสียงดังนะครับ ผมเด็กมารอดูช้างนะครับ เราจะพาไปดูความเป็นอยู่ของพ่อใหญ่ในวันนี้นะครับ ว่า เป็นอยู่ยังไงครับกินอยู่ยังไงนะครับ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันมานานนะครับ ผมก็ โอนาก็ค่อนข้างที่จะอ้วนนะครับ ก็อย่าเพิ่งลืมกันนะครับ ก็คิดถึงแม่ๆเหมือนเดิมนะครับ แต่ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ เดี๋ยว ผมจะพานะครับ ไปแอบดูพ่อใหญ่นะครับ ช่วงเวลากลางวันนะครับ ว่าพ่อใหญ่ กินอยู่แบบไหนนะครับ เป็นอยู่อย่างไรนะครับ ในวันนี้นะครับ ผม เดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็พักอยู่บริเวณวัดนะครับ ผม แล้วผมก็ได้นำพ่อใหญ่มาไว้นะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับ ผม จะเป็นพื้นที่ที่มีน้ำนะครับ ให้พ่อใหญ่ได้เล่นนะครับคลายร้อนด้วยนะครับ ผม หลังจากที่ไม่ได้เจอกันหลายวันนะครับก็จะพา แม่ๆนะครับ ไปดูพ่อใหญ่นะครับเผื่อแม่ๆคิดถึงพ่อใหญ่นะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ ผมเพราะว่า มือกล้องก็มีคนเดียวนะครับ ทั้ง ขึ้นพ่อใหญ่นะครับ แล้วก็ เวลาไม่ค่อยจะได้ถือโทรศัพท์สักเท่าไหร่นะครับ ผม แต่ก็ยังคิดถึงแม่ๆเหมือนเดิมนะครับ พ่อใหญ่ก็อยู่บริเวณ ตรงนี้นะครับ ผม เดี๋ยวเราจะค่อยๆเดินไปดูนะครับ แอบไปดูนะครับ ผม ว่าช่วงกลางวันพ่อใหญ่ทำอะไรนะครับ ตอนนี้เราก็ยังไม่เจอพ่อใหญ่ นี่ครับ เป็นบริเวณที่พ่อใหญ่อยู่นะครับ เราพูดเสียงดังไม่ได้นะครับ เดี๋ยวพ่อใหญ่จะรู้ตัวนะครับ ผม นี่คือการแอบถ่ายนะครับ ก็จะมีน้ำนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นหญ้านะครับ หญ้าค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับ โอ้ พ่อใหญ่นอนหลับครับผมนอนหลับนอนหลับ พ่อใหญ่นอนหลับนะครับ เดี๋ยวผมจะ พาไปแอบดูใกล้ๆนะครับ ไม่ให้พ่อใหญ่ตื่นนะครับ นอนหลับครับนอนหลับ เห็นแต่ง่าครับผม แอบนอนหลับครับพ่อใหญ่ครับ บรรยากาศดีครับผม ครับ นอนครับตรงนี้ก็จะ เย็นนะครับผม พ่อใหญ่ก็เลยแอบ งีบสักงีบหนึ่งนะครับ ที่ผมไม่พูดเสียงดังก็ กลัวนะครับกลัวพ่อใหญ่จะตื่นนะครับผม ครับเห็นแต่งาครับ กับโคลนนะครับผมเต็มตัวนะครับแล้วก็นอนนะครับ นี่ก็บริเวณรอยเท้านะครับของพ่อใหญ่นะครับ ที่เดินไปเดินมาแล้วก็ ตรงนี้น่าจะเป็น มานอนเล่นรอบหนึ่งแล้วนะครับ นอนเล่นเสร็จแล้วก็รู้สึก ง่วงครับนะครับ ก็เลยแอบไปงีบนะครับผม พาไปดูใกล้ๆนิดนึงครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับที่พูดเสียงดังไม่ได้ครับ กำลังหลับสบายเลยครับ พ่อใหญ่ของเราแอบนอนกลางวันนะครับ หูพัดไปพัดมา บริเวณตรงนี้ก็ น่านอนด้วยนะครับผมเพราะว่า มีน้ำแล้วก็ เป็นโคลนครับเย็นๆครับ ตรงนี้ก็ยังไม่รู้สึกตัวนะครับ ว่าโดดแอบถ่ายตอนนอนนะครับพ่อใหญ่ ไม่ค่อยได้เห็นพ่อใหญ่นอนนะครับผม รอบนี้ก็น่าจะเป็นรอบที่สองหรือที่สามครับถ้าจะไม่ผิดครับ บรรยากาศชิวๆนะครับผม พ่อใหญ่คงคิดในใจว่าไม่มีคนแอบดูนะครับ ไม่มีคนเห็นก็ ขออนุญาตนอนสักหน่อย งีบเสร็จแล้วก็ ตื่นขึ้นสักบ่ายสามก็ จะมีแรงเดินทางต่อพ่อใหญ่ คนเต็มตัวเลยนะครับผม ผมต้องขออนุญาต พูดเสียงเบาๆนะครับเพราะว่า กลัวจะเป็นการรบกวนพ่อใหญ่นะครับเดี๋ยวพ่อใหญ่ตื่นนะครับ ได้ยินเสียงโกรธนะครับ เดี๋ยวของีบเอาแรงนะครับผม ก่อนจะเดินทางช่วงบ่าย 3 พ่อใหญ่ว่าขอพักเอาแรงก่อนนะครับ ผมก็เดินเข้าไปใกล้เรื่อยๆแล้วนะครับแต่กลัวพ่อใหญ่ตื่นครับ ต้องใช้เสียงเบามากๆนะครับผม นอนอยู่ข้าง เขาเอิ้นเป็น อุ้มนะครับอุ้มต้นเบญนะครับแล้วก็ ร่มกอไผ่นะครับผม เป็นร่มดีมากเหมาะสำหรับ ในการนอนกลางวันของพ่อใหญ่เลยนะครับตรงนี้ครับ ยังไม่ตื่นครับยังไม่ตื่นยังไม่รู้สึกตัวครับว่ามีคนแอบถ่ายนะครับผม น่าจะแอบหลับนานพอสมควรแล้วนะครับผมเพิ่งมาเจอนะครับ น่าจะนอนก่อนหน้าที่ผม ไปหยิบโทรศัพท์มานะครับพอดีผมเดินลงมาดูครับ แล้วไม่เห็นพ่อใหญ่ก็เลย ไม่ส่งเสียงนะครับตอนแรก นึกว่าหายไปไหนนะครับที่ไหนได้นะครับ แอบนอนนะครับผม เดี๋ยวเราจะไม่รบกวนพ่อใหญ่นะครับเดี๋ยวเราจะ ขึ้นไปนะครับ รอให้พ่อใหญ่ตื่นก่อนนะครับถึงช่วงเวลา สักประมาณครับบ่าย 3 โมงหรือ 3 โมงครึ่งครับเราก็จะ มานะครับพาพ่อใหญ่ไปอาบน้ำ บนวัดนะครับผม ขัดเนื้อขัดตัวให้หล่อๆสะอาดนะครับให้พ่อใหญ่นอนเต็มที่ก่อนนะครับ ก็ยังมีแรงเดินทางต่อนะครับผม ยังไม่ตื่นนะครับ แต่เนื้อตัวนะครับ เหมือนช้างเผือกเลยครับผม ขี้ตมเต็มตัวเลยครับ นอนตรงเย็นๆนะครับมีแดดส่องนิดๆนะครับพ่อใหญ่ว่า ตรงนี้เหมาะสำหรับ นะครับพัดหูหูพัดแล้วครับ ยังไม่ตื่นนะครับผม เดี๋ยวให้พ่อใหญ่นอนต่อนะครับเดี๋ยวผมจะ ไม่รบกวนพ่อใหญ่นะครับผม ครับผมตอนนี้ผมก็เดินออกมาจากป่านะครับ ที่พักผ่อนของพ่อใหญ่ในวันนี้นะครับ ผม เดี๋ยวให้พ่อใหญ่พักผ่อนเต็มที่นะครับจะไม่รบกวนครับ พูดเสียงดังก็ไม่ได้นะครับ ผมกลัวพ่อใหญ่จะตื่นนะครับ ต้องให้พ่อใหญ่พักผ่อนให้เต็มที่นะครับ แล้วเราก็นำพ่อใหญ่นะครับ ขึ้นไปนะครับ อาบน้ำร้อนครับผมโอ้อากาศร้อนครับพี่น้อง อาบน้ำขัดเนื้อขัดตัวให้พ่อใหญ่นะครับ แล้วเราก็จะเดินทางต่อนะครับ ผม ก็ยังคิดถึงแม่ๆเหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็พามาแอบดูพ่อใหญ่นอนนะครับ ช่วงกลางวันนะครับ ผม ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามนะครับ ช่องพ่อใหญ่ทองคำ channel นะครับ ผมก็กดติดตามนะครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ผมก็เป็นกำลังใจให้แม่ๆท่านเหมือนเดิมนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ แม่ๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ ที่มอบกำลังใจให้ด้วยดีเสมอมานะครับ จากใจคอเจโกกราบขอบคุณครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ